สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เกษราจะมาเล่านะคะเพื่อนๆ เล่าในการที่ทำ YouTube คือเล่าประสบการณ์ในการทำ YouTube มาแล้วประมาณ สาม ปีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่ทำ YouTube มาพอสมควร ลองมาฟังซิว่า ชีวิตในการทำ YouTube ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนหลายคนอาจจะรู้จักว่าพี่เกษราคือใคร หรือบางคนอาจจะไม่รู้จักเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ขอแนะนำตัวเองอีกครั้ง พี่เกษราเป็นคนไทยค่ะ เกิดที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาประมาณ สามสิบห้า ปีที่แล้วจ้ะ ทำไมเราอยากจะเป็น YouTube หรือทำ YouTube นะคะ สมัยเก่านู้น YouTube ยังไม่มีเลยจ้ะ แต่พี่เกษราเป็นคนชอบอาทำวิดีโอนะคะ ทำวิดีโอ มีความคิดว่าอยากจะทำเนี่ย ทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอาหาร เพราะเราเป็นคนไทยอยู่ที่อเมริกา อยากจะทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอาหารไทยเนาะ ทำวิดีโอออกมาให้คนต่างชาติได้ดู นี่คือแรงจูงใจครั้งแรกเลย เปิดช่อง YouTube เลยค่ะ แต่ตัวเองทำไม่เป็น ลูกสาวค่ะ ลูกสาวเป็นคนทำช่อง YouTube ให้พี่เกษรา เสร็จแล้วพี่ก็มาทดลอง แต่งตัวสวยเลยอะ่ะ มีสคริปต์ทุกอย่างมาลองนั่งอยู่หน้าจออยู่ ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเพื่อนๆทำไม่ได้ มันมีความรู้สึกว่าสั่น พูดไม่ออก นี่ครั้งแรกที่จะทำวิดีโอ ที่ถ่ายรูปตัวเองในการพูด สรุปแล้วว่าล่มค่ะ ล่มค่ะ ก็เลยไม่เกิดการใส่คลิปวิดีโอ ไม่ได้เกิดการทำอะไรเกิดขึ้นกับการทำ YouTube เลย สรุปแล้วว่าทำช่องไว้เฉยๆ นะจ๊ะ ปัญหาแรกมาเลย เรื่องการตั้งชื่อช่องค่ะ พี่นึกอยู่นานว่าจะชื่อช่อง ชื่ออะไรดีนะ เปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วค่ะ แต่ทีนี้มาก็เลยมาลงเอยที่ว่า มานึกดูว่าเออ ตัวเองทำอาชีพอะไร พี่ก็เป็นครูสอนเทนนิสอยู่ที่อเมริกาเนาะ พี่ก็เลยมาคิดว่าเออ ตั้งชื่อนี้ดีกว่า My Tennis Life in America คือเป็นชื่อช่องที่เกี่ยวกับชีวิตของเราที่อยู่อเมริกาแล้วเป็นอ่าทำงานเกี่ยวกับเทนนิสนี่แหละค่ะ การตั้งชื่อช่อง วิดีโออันแรกที่ใส่เข้าไปในช่อง YouTube ของพี่เกษรา ได้รับแรงจูงใจมาจากนักเรียนค่ะ นักเรียนที่พี่สอนเทนนิสอยู่ทุกวันนี่แหละ เพราะว่าเวลาพี่เกษราสอนนักเรียนพี่จะชอบถ่ายวิดีโอ เพื่อที่จะได้เอาไปโชว์นักเรียนว่าในการที่เราสอนเข้าไปเนี่ยเขาทำยังไงมั่ง มาการเรียนรู้จากวิดีโอ พอดีก็มีนักเรียนคนหนึ่งบอกว่า โค้ชเค เขาเรียกพี่เกษราว่าโค้ชเค โค้ชเค you เนี่ยชอบถ่ายวิดีโอใช่ไหม ทำไม you ไม่เป็นยูทูบเบอร์ เออเนาะ เด็กนะคะ เด็กบอกพี่ พี่ก็เลยคลิกเข้าไปในสมองบอกว่าเออจริงเนาะ เราก็มีช่อง YouTube อยู่พอดี มีช่องอยู่พอดี ทำไม ทำไมเราไม่เอาไปใส่ พี่ก็เริ่มเอาอ่าวิดีโอที่ถ่ายเด็กๆทั้งหลาย เริ่มมาทำ short ใส่เพลงเข้าไปสนุกสนาน ปรากฏว่าเด็กชอบใจมาก เด็กชอบใจเขาดีใจที่ได้เข้าไปใน YouTube ในการทำ YouTube ช่องแรกนี้ ไม่เคยไลฟ์สดค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่มี ไม่ได้เข้าไปในกลุ่มเพื่อนเลย เพราะยังไม่รู้จักใคร ในที่สุดพี่ก็ทำแต่นี่แหละ ทำแต่วิดีโอคลิปออกมา ทำ short ส่วนผู้ติดตามก็จะมีพวกนักเรียน นักเรียนร้อยกว่าคนนี้มา มาช่วยกดติดตามทั้งหมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็อาจจะมีผู้ติดตามจากที่ดูคลิป short เรามา แล้วก็ดูคลิปวิดีโอเราบ้างนะจ๊ะ ผู้ติดตามก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนั้นพี่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องชั่วโมง ว่าต้องทำกี่ชั่วโมงถึงจะได้ตามกฎเกณฑ์ พูดง่ายๆว่าไม่มีความสนใจเลย ทำเล่นๆไปเรื่อยๆ สนุกสนานในการทำคลิปวิดีโอ ในที่สุดพี่ก็ถูกหวยค่ะ คือพี่ได้ไปทำคลิปปังมาก อยู่สองคลิปนะคะ เป็นคลิปที่ปังแล้วก็สามารถทำให้พี่ได้ผ่านกฎเกณฑ์ สี่พัน ชั่วโมง และก็มีผู้ติดตามเข้ามาเยอะแยะมากมาย โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้เรื่องเลย คุณสาของพี่นี่แหละค่ะ เขาเห็นว่ามันผิดปกติว่าทำไมมันมีคนติดตามเยอะขนาดนี้ เขาก็เลยเข้าไปตรวจชั่วโมงให้พี่เขาบอกเออ เธอรู้ไหมเนี่ยว่าเธอเนี่ยมันผ่านกฎเกณฑ์แล้วนะ เออ พี่ก็บอกว่ากฎเกณฑ์อะไร เขาบอกว่า สี่พัน ชั่วโมงเนี่ย แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนที่พี่ไปเมืองไทยนะจ๊ะเพื่อนๆ สามีก็เลยเข้าไปอ่ายืนยันตัวตนทุกอย่างตามที่ทำนี่แหละจ้ะ พี่ไม่ได้ทำเอง อยู่ที่เมืองไทย หลังจากนั้นพี่ก็เริ่มที่จะอ่าตัว S มันขึ้น เริ่ม เริ่มสร้างรายได้ พูดง่ายๆเนาะ หลังจากนั้นเราก็คิดว่าเออคงแค่นี้เนาะ เราสามารถสร้างรายได้ทุกอย่างก็เรียบร้อย แต่มันไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆ อีกมาประมาณเดือนสองเดือน เขาก็ส่งอีเมลขอข้อมูลมาอีก แต่ปรากฏว่าเราไม่มี สรุปแล้วว่าคุณสาของพี่เนี่ยไปเติมข้อมูลผิด ว่าพี่เนี่ยเป็นพวกอา องค์กรไม่ใช่ส่วนตัวประมาณนั้น มันก็เลยเลื้อหลังมามันเกิดปัญหามาว่าเขาก็หยุดให้พี่สร้างรายได้ก็พยายามแก้กันไปแก้กันมาก็เดี๋ยวก็ตัว S ขึ้นเดี๋ยวก็ตัว S ลงสรุปแล้วว่ามันเลื้อหลังมากพี่เลยชักไม่แน่ใจว่าเอ๊ะช่องแรกของเรานี่อนาคตจะเป็นยังไงเนาะ พี่ก็เลยตัดสินใจ ทำเป็นอีกช่องหนึ่งเลยคือช่องเกษราไทยแลนด์จ้ะ ทำแล้วก็เริ่มไลฟ์สดมีเพื่อนๆให้คำแนะนำ ทั้ง นั่งไลฟ์สดมั่งตั้งกล้องไลฟ์เงียบมั่ง ทำวิดีโอคลิปหมุนหน้ามั่งทำทุกวิถีทางเลยเพื่อนๆนะจ๊ะ ก่อนที่พี่จะกลับจากเมืองไทยเนาะ ก็ได้หลักกิโลประมาณ หนึ่งพันละจ้ะ พอพี่กลับถึงอเมริกาพี่ก็ไปหาลูกสาวเนาะให้เขาดูซิว่าจะทำยังไงกับช่องแรกของพี่เพราะเขาก็ยังส่งอีเมลมาหาเราบอกว่า ช่องของเรายังสร้างรายได้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่สมบูรณ์เรายังไม่ได้ใส่พินเข้าไปนั่นเองจ้ะ ปรากฏว่าลูกสาวก็ช่วยค่ะ ช่วยทำทุกอย่างใหม่หมดเลยนี่เป็นการขอพินครั้งที่สามแล้วจ้ะ แต่ปรากฏว่าครั้งนี้โชคดี ขอไปประมาณห้าวัน พินส่งมาถึงบ้านเลยจ้ะเพื่อน พอได้พินปุ๊บพี่ก็ดีใจมากๆเลยไม่ดีใจยังไงรอมาเป็นสองปีแล้วเพื่อนขา ก็รีบให้ลูกสาวเอาพินเข้าไปใส่เลย แต่ปรากฏว่าก็ยังมีปัญหาจ้ะ เขาบอกว่าพินมันไม่ work เพราะว่าพี่มีบัญชีซ้ำซ้อนคือมีสองบัญชี สาเหตุคือพี่มีคนช่วยสองคน คนแรกก็คือคุณสา คนที่สองคือลูกสาว อีเมลมันก็ไม่ตรงกันใช่ไหม เขาต้องให้เราไปตัดเอาบัญชีหนึ่งออก ให้มันเหลือบัญชีเดียว แล้วก็ให้รออีกประมาณ หนึ่งเดือนอ้าวรอก็รอจ้า ในช่วงที่รอพี่ก็ยังทำการไลฟ์สดช่องที่สองของพี่อยู่ เพราะว่าพี่ก็ยังไม่แน่ใจอีกว่ามันจะสำเร็จไหมเนี่ยช่องแรกแม้กระทั่งได้พินแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเริ่มไลฟ์สดอย่างเข้มข้นขึ้นเลยค่ะจากประมาณพันกว่า พี่ก็เริ่มตั้งเงียบ แล้วก็คุยค่ะวันหนึ่งอาจจะคุยสองครั้งเช้าเย็น ประมาณห้าชั่วโมงได้ เสร็จเราก็ตั้งเงียบอย่างน้อยให้ได้ประมาณสักวันละเจ็ดชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงเพื่อนๆนะคะในเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยที่รอเรื่องของช่องแรกให้เรียบร้อย ในที่สุดก็เรียบร้อยได้จ้ะ หลักกิโลของพี่ขึ้นก็เหลือแค่อีกหนึ่งพันเองอะเพื่อนๆ ที่จะถึงสี่พัน พี่ตอนแรกคิดว่ามันเหนื่อยมากเลย จะหยุดแล้ว เพราะว่ารู้ว่ารู้แล้วว่าช่องแรกเราโอเค แต่ในที่สุดคิดไปคิดมาบอกไม่เอาละ ฉันจะสู้ต่อไป เหลือแค่หนึ่งพันหลักกิโลเนาะ แล้วเพื่อนๆก็อุตส่าห์มาทั้งจอดทั้งนอน ทั้งสารพัดที่จะช่วยเรา แล้วเราจะไปถอยหลังเป็นไปไม่ได้ พี่เลือดนักสู้อยู่แล้ว ก็เลยสู้สู้เหนื่อยแค่ไหนก็สู้ค่ะเพื่อนๆ สู้จนในที่สุดผ่านจ้า สรุปแล้วว่าในช่วงการทำ YouTube มาสามปีนี้ เราได้เรียนรู้การทำ YouTube ที่จะให้ผ่านมาทั้งสองวิธีจ้ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจ จนพี่สามารถสร้างรายได้ทั้งสองช่องนะคะ ส่วนหน้าที่สำคัญต่อไปก็คือ สร้างคลิปสร้างรายได้จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็จะเอาประสบการณ์ในการทำ YouTube ทั้งสองวิธีนี้มาบอกกล่าวแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านนะจ๊ะ เรามาช่วยกันค่ะ การทำ YouTube คุณจะอยู่คนเดียวไม่ได้ค่ะ อย่างน้อยคุณต้องมีเพื่อนที่ให้กำลังใจกัน เป็นที่ปรึกษากัน มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟัง ขอบคุณที่ดูคลิปนะคะ วันนี้ขอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย